อะไร
โอ้โห อะไรเนี่ย
ตู้อะไรเนี่ย Hammer Thunder
ตู้แคมนะทุกคน
ฮะตู้แกมตู้เกม
ฮะ แฮมเมอร์พี่ชาร์ปแฮมเมอร์
อ๋อ Hammer
มาแคมเบอร์เลย มั่วจริงๆเลยโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ป๊อก
ฟอกคือ
<laughs> น้องๆก็จะรู้ว่าเล่นแล้วหนังเก่าเลย
เอ้ยไม่เก่านะ 10 ปีที่แล้ว
ฮะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่แถวๆรัชดาภิเษกซอย6นะเขาเรียกว่ารัชดาท่าพระใช่ไหม
ใช่ ใช่อยู่แถวท่าพระนั่นแหละ
ใช่พี่ช้าวันนี้นะครับเขามีความข้องใจในเรื่องของตู้เกาหลีมาก
ใช่
เขาจะเล่นตู้เกาหลีทุกคน เขายังไม่รู้เลยนะว่าเขาจะเล่นตู้อะไรนะ
ยังไม่รู้เลยเรื่องอะไรพี่วาฬก็ส่งภารกิจมาให้ผมอีกแล้วแหละ
ส่งภารกิจแล้วนะ
ใช่มาผมจะเล่นให้ดูนะ
เฮ้ย
อยากได้
คือตอนนี้คุณไม่รู้นะว่าคุณจะต้องถูกภารกิจถูกส่งมาเพื่อเล่นอะไรใช่ไหม
นั่นน่ะดิ
แล้วตอนนี้คุณรู้หรือยัง
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้อีกเหรอ
ก็ยังไม่รู้ไง
ไปเล่นตู้เกาหลีนี่ตู้นี้มังกร
มังกรเขาเล่นอยู่ต้องรอไม่ใช่เพิงนินมันเป็นมอนเตอร์เฟรน
เพลิงนิน อ๋อนี่นะทุกคนเป็นตู้เกาหลีนะ
ใช่
ในระหว่างรอพี่ชาร์ปแลกเหรียญมาหรือยัง
ยัง
คุณก็ไปแลกก่อนสิ
จ้ะ
10 แถม 1ป่ะพี่ชาร์ป
100 แถม 1
ก็10 แถม 1นั่นแหละ
200ก็แถม 2นะครับ 300ก็แถม 3นี่11
เฮ้ย นี่ไงดู นี่
โอ้โห
ชอบเลย
โอ้ยโอ้ยเหยียบอีกแล้วเหยียบทำไมเหยียบทำไม
อะไร หรือว่ามหัศจรรย์ว่าเอ้ยทำไมมันแถมเยอะ
ตลอดเลยอะแบนลงหมดแล้ว
ไป โอเค ที่นี่ดีหน่อยนะมีตะกร้าให้ลองนะ
ไป
เอ๊ะฮะเอาไป ให้ลองอะไรลอง มันตลกไปเรื่อย ไปเชิญ อ้าวพี่ชาร์ปหลักการของตู้เกาหลีคืออะไรพี่ชาร์ป
ครับ หลักการเกาหลี
ขาจะแหลมมากนะ
แหลมแบบ
ตู้ที่นี่บอกก่อนน่ารักฝุดๆนี่ไง
ภาษาอะไรพุดอ๋อ
ตู้เกาหลีที่นี่เนี่ยขามันแหลมคมมากแหลมคมกว่าที่อื่น
แหลมมากแหลมจริงๆ
ใช่นี่พี่ชาร์ปดูขาดูขา
คมกว่าที่อื่นเยอะมากเลยนะ
ใช่ดู นี่นะ น่าจะไปตีเหล็กที่บางระจันมาหรือเปล่าทำไมคมอย่างเงี้ย และตู้ที่นี่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือตู้เกาหลีเดินแบบไหน
ซ้ายก่อนแล้วค่อยขึ้นไม่มีเฉียง
ไม่มีเฉียงนะฉะนั้นไม่มีมุมเฉียงนะ
ไม่มีมุมเฉียงมันจะเดินซ้ายปึ๊บแล้วขึ้นปั๊บ
ใช่ตอนนี้คุณลองดูสิว่าจะเป็นยังไง
เขาเธอคิด แต่พี่วาผมสงสัยตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ
ไหน
เจอตัวนู้นอ่ะ ตัวอะไรตัวอะไรทำไมมันยื่นๆตรงนั้นอ่ะ
เออว่ะ ตัวอะไรวะ
นั่นน่ะเลย
ถ้ามันเถอะ น้องๆก็คอมเมนต์มาบอกนะว่าตัวอะไรนะสำคัญนะไม่เดินเฉียงนะเฉียงแบบไหนพี่ชาร์ปเดินให้ดูดิเฉียงแบบไหนขามันจะเป็นแบบไหนไม่ใช่คุณ
ยังไงเฉียงอ๋อ
เอาขาคีบ
ขาเหรอผมมีอย่างนี้มันไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ปึ๊กแล้วอย่างนี้ตัดกลับ ไม่มีการขึ้นมาเฉียงอย่างนี้ไม่มี
ไม่มีนะฉะนั้นเลือกตัวใกล้ปล่องอย่างเดียวใช่ไหมพี่ชาร์ป
เลือกตัวที่อยู่ในเพราะมันจะเดินเข้าซ้ายมาปล่องเลย
ทุกอย่างเดินเข้าซ้ายนะทิ่มจมูกอ่ะ คือขาแหลมมากอ่ะดูดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขาแรงนะเนี่ย
ใช้ได้เลย
โอ้
เอานี่
เฮ้ยนี่พี่ชาร์ป
วันนี้เขาเพิ่งจะเปิดวันที่2เองนะเนี่ย
พี่ชาร์ปเอาเหลี่ยมอื่นเลยดิ
ทำไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเพราะขามันแรงขนาดนี้ต้องเกี่ยวแล้ว ตังจ๊อกตังจ๊อก
มันจะทิมยังไงเนี่ยพี่วาฬคิดยังไงอ่ะ
มั่ว
ผมต้องมั่วอย่างเดียวใช่ไหม
ทิ่มจมูกเหมือนเดิมเอาเหลี่ยมที่เราเคยคีบแหละน้องๆจะได้คีบตามได้
ก็2-1อ่ะ
นี่ดังโบ๊ะดังโบ๊ะอ้าว เอาดังลูกบอลมากันทุกคน อันนี้เข้าจริงๆนะ
เข้าอะไร
เข้า2-1ไหม
ไม่เข้าไหล
คิดว่ายังไง
คิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้นะอย่างนู้นนะ
ลูกบอลนี่เราทิ่มจมูกดีกว่าเหลี่ยมจมูกมาแล้วทุกคนพี่ชาร์ปครับคิดไม่ซื่อแล้วครับจะสอยจมูกละนั่นไงพี่ชาร์ปโอ้ยเอาหมุน
หรือ มา
ไม่มา
ตั้งใจเล่นนะ
ยังไงยังไงก็ไม่มาไม่มา
ตั้งใจเล่นก็ไม่มา ต้องไม่ตั้งใจเล่นใช่ไหม
ใช่ หิ้วปีกได้ไหม
นะ
หิ้วปีก
หิ้วอย่างเงี้ยนะหิ้วปี
หิ้วปีกได้ไหม โอ้โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นลากแล้วลากแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเข้าทางอีกแล้วเหมือนเดจาวูเลยนะเหมือนเคยเห็นที่ไหนแล้วแบบเนี้ยพี่ทับ
ลาก นั่นนะอย่าให้รู้นะ
เดจาวูอีกแล้วทุกคน
โอ้
ฝันสลายเลย
เมื่อไหร่จะคิดเป็นวะเนี่ย ตู้เกาหลีเนี่ยรู้สึกขัดใจไงไม่รู้ เล่นไว้ขัดใจไงไม่รู้
ยังไงคุณก็ต้องเรียนรู้อะตอนนี้มีคนทำคลิปตู้คีบเกาหลีจริงจังก็ไม่มีเนาะ
มีคนเกาหลีคนไทยที่อยู่เกาหลี
อ๋อ
อยู่ช่องหนึ่ง
ทำไมเวลาเอาของผมนี่แป๊บเดียวเองวะ
เย็น แม่อันนั้นมันชุลมุก
ไอเวลาแนวขโมยนี่รู้สึกถนัดนะคุณเนี่ย
มันเป็นช่วงชุลมุกไม่มีอะไร
อ๋อ ชุลมุนนะเร็วนะอย่างนั้นนะเร็วนะคิวเร็วแล้วเกินนะ2
ชุลมุน
นาทีเสร็จเนี่ย เฮ้ย คิวปีก
ต่อเนื่อง
อุ้ย
สองตัวเลย สองตัวเลย
คนมันโลภแบบทุกคนดูเฮ้ยเอาสองตัวจริงๆนะเมื่อกี้ขามันแรงจริงนะพี่ช้างเนาะ
แรงอยู่แรงอยู่เอาอีกสองตัวเอาอีก
ตัวเดียวยังไม่รอดเลยเอาสองตัวทุกคนดูเฮ้ยเอาสองตัวจริงว่ะ ไม่เกี่ยวด้วยว่ะ
เอาอีกเอาไปยัดเข้าไป ยัดเข้าไปอีก
เอาสองตัวเหรอ
สองตัว เอาอีก
เอาเข้าไป เอาให้เข้านะไม่ได้สักตัวเลย
ตัว หมดแล้วเนี่ย100ต้องให้อีกใช่ไหม
แล้วแต่คุณน่ะ
แรก
จริงๆนะคุณเล่นแบบตั้งใจมันก็จบไปแล้วอ่ะ
โอ้โหตั้งใจกี่เสียแล้วแหละแรกๆก็ตั้งใจแล้วนะพอเล่นไปเล่นมาความตั้งใจไม่มีแล้วไปแล้ว
ตู้เกาหลีนี่ก็ยังเป็น ของแสลงสำหรับพวกเราอยู่นะ
แสลงมาก
ถ้าเป็นตู้เกาหลีแบบขโมยอ่ะ
แป๊บเดียว
อะไรของเขาวะนะ เอาละครับทุกคน
ก็ไม่รู้จะคิดตรงไหนอ่ะ
มันใจไม่ได้มันใจไม่ได้ เอาเลย เละเละอะไร
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
อากาศอะไร
หัวเนี่ยร้อน ปึ๊บปั๊บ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  เฮ้ยดึงดึง
ดึงมาเว้ยดึงมาเว้ยไม่รู้มาหรือว่ามันดึงลงนะตอนนี้เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันดึงขึ้นหรือมันดึงลงอ่ะพี่จ๊าบมันเหมือนไอ้ตัวล่างอ่ะดึงลง
ดึงแล้วปล่อยเลยเปลี่ยน ตัวนี้ก็ได้
กำจัดมันออกไปก่อน ใช่มันเหมือนถ้ามันดูดดึงมันปล่อยเนาะ
นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ลอยแล้วป่ะพี่ดาจบละ
ลอยเหรอปล่อยมัน
จบละ ตัวนี้คิวละ
โอ้อะไรจะคิวเลยเหรอ นี่ก็เชื่อจริงๆเลยนะว่าต้องคิว
ใช่
เหรอ
ลอยขนาดนี้ เนี่ยขัดด้วยขัดหู
ขัดใจนะ เราจะคิวได้ไหมน้อง
ๆถ้าไม่ได้ก็ยังเป็นอาถรรพ์อยู่เนาะ
ๆก็ยังเป็นอาถรรพ์ตู้เกาหลีอยู่
ตู้เกาหลีแล้วคลิปของตัวเองน่าจะไม่ได้นะ
ใช่
แต่คลิปคนอื่นนี่ขโมยเอาขโมยเอา
โอ้ยเรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อยครับทุกคนไม่มีอะไร
ผมเนี่ยเรียบร้อย ผมเนี่ยเรียบร้อย
ลอยแล้วลอยแล้ว
นี่ก็ยุจังเลยลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วรู้ ลอยแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยครับทุกคนจบครับ
จืดเนี่ย ไม่เดินเลยอ่ะ
มันมีปัญหาอะไรกับตัวนี้วะทำไมดูเกี่ยวกาดเหลือเกิน
จืดจืดจืด จืด
ต้องมีตัวขัด
ต้องขัดต้องขัด
เหลือกี่เหรียญ
ลองเลย
อ่ะโอเคถ้างั้นผมว่าคุณหัวร้อนแล้วแหละผมว่าคุณไป
ไปซ้อตู้
ไปนี่ก่อนนี่ คุณระบายอารมณ์ดีกว่า
ของเหรียญ
คุณระบายอารมณ์แล้วกันเอากินเหรียญนี่ เดี๋ยวดูไกลๆนะทุกคน ในเมื่อเราคีบไม่ได้
เราคีบไม่ได้เราก็ปลดปล่อยอารมณ์ก่อน
ได้เอาทุกคน พลังแค่นี้
700อ่ะ700 800 700 79
ไอ้ตีได้สองทีเว้ย
มี
เอาเว้ยระบายอารมณ์แล้วทุกคน
ร้อน
ไป
เรามีเท่าไหร่823
เฮ้ย เท่าไหร่
823อันนั้น high score 858มีคนทำ high score
ใครมาทำ85เนาะโอเคเราจะต้องเอาชนะตัวเกาหลีให้ได้แหละ
ได้ต้องกลับไปฝึกเยอะๆเลยแหละ
โอเคงั้นไปเนาะ
ไปเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ ไป